สวัสดีนะคะ คลิปนี้บีบี้ก็อยู่กันที่หน้าศาลแพ่งนะคะ แล้วก็ศาลยุติธรรมนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น ศาลอาญานะคะ ศาลอาญารัชดาภิเษกนะคะ วันนี้บีบี้ก็มาเที่ยวกันที่งานThailand Expo Fair นะคะ 12 ถึง 21 นะคะ กันยายนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน อยู่ที่กรมส่งเสริมระหว่างการค้าธุรกิจ นะฮะ ไปเดี๋ยวเราเที่ยวกัน เมื่อกี้ก็มี ร้องเพลงของ พี่ๆผู้อาวุโสนะคะ งานจัดถึง11ถึง12ถึง21นะคะ Thailand Expo Fair มาตรงนี้ก็จะมีชาลิสาแฟร์ ชาลิสา แล้วก็มีพวกกับข้าว แล้วก็อะไรแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มีกระเป๋าสวยๆอ่ะ คือคล้ายๆเหมือนงานโอทอปอะเนาะ อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรามานั่งเดินดูกันต่อ ปะ มีกระเป๋าด้วยนะ กระเป๋าก็มีแล้วก็มี รองเท้า อ่ะ เดินกันไปต่อจ้ะ นี่นะคะภายในงานนี้นะคะ เพื่อนๆอยู่แถวๆนี้ก็มากันได้นะคะบางคนอยู่แถวรัชดาภิเษกนะคะ โอ้ยมีนวดด้วยอ่ะ จะมีนวดมีอะไรแบบเนี้ย เราลองดูนะคะ ทีนี้เราก็ดูกันต่อกระเป๋าก็มี สวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะโอ้มี120มีราคาถูกเนาะ ราคาย่อมเยาสามารถจับได้นะเพื่อนๆนะใครมาดูนะมีจนถึงวันที่21นะคะ21กันยานี้ อุ้ยหนังสือเป็นเล่ม บางคนเป็นหนอนหนังสือหรือว่าเป็นนักอ่านหนังสืออะนะ3เล่ม100 บาทเองอะเพื่อนๆ นะคะ มีพวกอะไรเนี่ยสังคมม.ปลายพวกหนังสืออ่านก่อนสอบอะ อย่างเช่นน้องๆบางคนน้องๆคนที่เข้ามหาลัยอย่างเงี้ยก็อ่านได้ หรือน้องๆที่จะกำลังจะเข้าม.ต้นอย่างเงี้ย มีหลากหลายวิชาเลยนะ ภาษารัสเซียภาษาจีนอย่างเงี้ย ส่วนมากจะเป็นภาษาจีนนะคะ อ่านภาษาอังกฤษได้แม่นๆหนังสือแบบนี้หายากนะ ปะ
โอเคนะคะ ตรงนี้ก็คือพวกเลี่ยมทองพระหรืออะไรต่างๆเนาะ ทีนี้ก็เจอสินค้าล้างสต็อกราคาถูกนะคะ ซึ่งจะเป็น หม้อ ไหหรือชามอะไรต่างๆนะคะ เต็มไปหมดตะกงตะเกียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะมีพวกเครื่องสังฆภัณฑ์นะคะ จะมีอาคารไปทางอาคาร2ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาตรงที่อาคารแรกก่อนเนาะ เขาจะมีพวกเสื้อผ้านะคะ วัยรุ่นของคุณย่าประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็เดินต่อมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็ คือแบบ ราคาถูกมากเลยนะ ประมาณเนี้ย บางคนบ้านอยู่แถวนี้ก็มาได้ นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ มาลงกันที่สถานีลาดพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีสถานีเชื่อมต่อก็คือสายสีน้ำเงินสถานีลาดพร้าวเช่นกัน บางคนสะดวกทางไหนก็มาได้ เขามีจนถึงวันที่ 21 กันยายนถึงวันอาทิตย์เลยนะ เผื่อบางคนเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนก็มาจับจ่ายใช้สอยเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ โดยเฉพาะ คุณย่าคุณยายก็มาได้นะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เดินต่อไปกันอีกนะคะ เจอแบบกระทงกระทะหม้อเต็มเลยสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ นะคะ ทีนี้เดินมาต่อเจอจิวเวลรี่นะคะ อันนี้เราก็ไม่ค่อยได้สนใจมากนะ เราก็มาดูเสื้อผ้ากันดีกว่า เผื่อมีแบบ หลายๆท่านดูอยู่นะคะ มีกระโปรงกระเป๋านะคะ แฟชั่นด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่แหละ มี ถ้วยจาน นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวดูต่อนะคะ โอเคนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าชมในอาคาร 2 หรืออาคาร 3 นะคะ ซึ่งจะมีสินค้า โอทอป 3-5 ดาวนะคะ หรือว่าจะเป็นโซนอาหารนั่นเองนะคะ แต่ตรงนี้ก็ยังมีพวกเสื้อผ้าอยู่นะคะ ขายอยู่นะ มีกางเกงยีนก็ว่ากันไปนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกถั่วอบแห้งเนาะที่เขาวางขายกันเนาะ หรืออะไรเนี่ย ใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ มะขาม อันนี้ก็จะมีข้าวราดแกงนะคะ เดินกันมาเรื่อยๆ เผื่อบางคนแบบหิวแล้วนะ นั่นแหละ แล้วก็ทีนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ เจอสินค้าหลายๆอย่างเลยนะคะ อุ๊ย มีผักผลไม้สดด้วย
เนี่ย ก็จะมีพวก เนี่ยน้ำมะขามเปียกอะไรอย่างเงี้ย ผักราคาถูกมากๆเลยนะเราลองมาดูกันนะคะ แล้วก็มีฟักทองมีฟักแก่อย่างเงี้ยมีมันเทศ มีข้าวก็มีนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นพวกเอ็นหมู อย่างเงี้ย เราลองมาดูกันนะจ๊ะ จ้ามีกล้วยปริ้งก็มีค่ะ อุ้ย จานเซรามิกนะคะ อันนี้ก็เป็นงาน Thailand Expo นะคะ มีหมดเลยเสื้อผ้า เป็นแนวแบบคนทำงานแฟชั่นแบบผู้สูงวัยก็มีนะ มีหมดแล้วก็มีกับข้าว นะคะ ทีนี้เราก็มาเดินดูกันนะคะ แต่ก่อนเดินทางเข้ามาหน้างานอ่ะเราจะเจอแบบ ป้าๆพี่ๆป้าๆร้องเพลงกันสนุกสนาน นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็มีพวกออยน้ำพงน้ำผึ้งโอ้ตรงนี้มีนวดก็มีนะคะ มีนวดก็มี ไปตรงไหนก็มีแต่นวดเนาะ แต่ว่าเรายังไม่ได้นวดนะคะ แล้วก็เสื้อผ้า200 บาท เนี่ย แนวแบบเนี้ยน่าจะใส่กันได้นะคะคุณ เนี่ยเห็นไหม200 บาท3ตัว500 บาท อันเนี้ยซื้อถูกเลยนะ ซื้อแบบเป็นราคาส่งอะถ้าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยซื้อได้ นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้ก็เดินดูต่อมีข้าว3 โลค่ะ200 บาท นะคะ แล้วก็มีพวกผลไม้มีอะไรอย่างเงี้ย ผลไม้ก็มี อ๋อคุกกี้สิงคโปร์ มีคุกกี้สิงคโปร์ด้วยค่ะ แล้วก็ขนมดอกจอก
แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายกรอบด้วยนะคะ เหมือน โรบาโต้ Potato Corner รสชาติอร่อย
อ๋อค่ะ
อันนี้สินค้ามาใหม่ นะคะ แล้วก็จะมีกล้วยเบรกแตกแล้วก็ถั่วทอดของคุณชัยได้
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ กล้วยเบรกแตก นะคะ แม่ค้าขายของดีมาก present ดีมาก นะคะพี่เขา present ดี มีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็มีพวกกะละแมกะละแมสดโบราณ จะเป็นแบบนี้เลย เวลาเราไปถ่ายงานไหนเราก็จะเจอเนาะกะละแม อันนี้ก็เป็นพวกมันเชื่อม นะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกศูนย์อาหาร นี่ เนี่ย อันนี้นะจะเป็นศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารก็มีประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ใกล้จะปิดคลิปกันแล้วนะคะสำหรับงาน Thailand Expo นะคะปี 2025 นี้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวบีบี้ก็จะต้องขอปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ มาแถวลาดพร้าวก็ต้องมาเที่ยวแถวแถวลาดพร้าวไหม รัชดาลาดพร้าวนะทุกคนน่าจะคุ้นเคยรู้จัก นะ <laughs> โอเคนะคะ โอ้ยส้มตำแซ่บลืมผัว ฉันสะดุดร้านนี้มาก แซ่บจนลืมผัวเลย <laughs> อ่ะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระทรวงการต่างประเทศนะคะ กระทรวงระหว่างการค้าต่างประเทศธุรกิจโอเคค่ะ สำหรับการเดินทางเพื่อนๆก็สามารถเดินทางมาได้นะบางคนมารถไฟฟ้า MRT สายสีเหลือง นะคะสถานีลาดพร้าวซึ่งเชื่อมต่อกับสถานีสายสีน้ำเงินซึ่งเป็นสถานีลาดพร้าว อันนี้ก็จะเป็นศาลอาญา ศาลอุทธรณ์แล้วก็ ศาลแขวงพระนครเหนือนะคะเมื่อกี้ก็เพิ่งออกจาก งานกรมส่งเสริม ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศนะคะงาน Thailand Expo นะคะ ทีนี้บีบี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาเดินกันต่อไหนๆก็มาตรงนี้แล้วเนาะ ศาลแขวงพระนครเหนือ ตรงนู้นเป็นศาลอุทธรณ์ศาลอาญา ข้างหน้านั้นก็จะสามารถไป นี่ไง ไปลาดพร้าว ไปสุทธิสารนะคะแล้วก็ ไป บางกะปิ นะคะ สามารถไปบางกะปิได้ อันนี้ศาลยุติธรรม ศาลยุติธรรม โอ้โห พี่เอ้ย อันนี้มันทางเท้า ขี่รถขึ้นมาบันนี้ได้เลยเหรอ <laughs> แต่ว่าเขาทำทางดีอะ พิพิธภัณฑ์ศาลไทย และหอจดหมายเหตุ บางกะปิลาดพร้าวไปได้ ศาลยุติธรรม โอเคเดี๋ยวบีบี้ก็จะขอปิดคลิปกันตรงนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บีบี้ก็ต้องขอปิดคลิปแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าบีบี้ก็เที่ยวแถวๆนี้แหละรัชดาลาดพร้าว จัดหนักจัดเต็ม โอเคเด้อ <laughs> นะคะการเดินทางก็เดินมาง่ายๆนะถ้าใครอยากจะเดินทางมาศาลอาญาเนาะหรือว่าใครอยากจะเดินทางมาเหมือนอย่างบีบี้เนี่ยกรมส่งเสริม ธุรกิจระหว่างการค้าประเทศนะคะ ก็นั่งรถไฟฟ้า MRT สถานีลาดพร้าวสายสีเหลืองมาลงได้แล้วก็ สถานีที่เชื่อมต่อก็เป็นสายสีน้ำเงินนะคะ ของ MRT สายสีน้ำเงินสถานีลาดพร้าวเช่นกัน ตรงนี้รัชดาภิเษก30โอเคค่ะ วันนี้ปิดคลิปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า